โรคไตเป็นภาวะที่เกิดจากการทำงานของไตเสื่อมลง ทำให้ไม่สามารถกรองของเสียและสารพิษออกจากเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการรักษาโรคไตนั้นนอกจากการใช้ยาแล้ว การดูแลเรื่องอาหารก็มีบทบาทสำคัญในการชะลอการเสื่อมของไต และช่วยให้ผู้ป่วยมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไตมีหน้าที่อะไรบ้าง 1. ควบคุมน้ำตาลในเลือด 2. ควบคุมความดันโลหิต 3. ควบคุมเกลือแร่ 4. ควบคุมกรดด่างของเลือด 5. ทำงานในระบบเผาผลาญ 6. ไตสร้างฮอร์โมนได้ 7. ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง 8. ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เมื่อไตเสื่อมจะทำให้การทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่อย่างไร 1. การควบคุมปริมาณน้ำในเลือดบกพร่อง 2. การควบคุมความดันโลหิตบกพร่อง 3. การควบคุมเกลือแร่บกพร่อง 4. การควบคุมกรดด่างของเลือด 5. การทำงานในระบบเผาผลาญบกพร่อง 6. การผลิตฮอร์โมนบกพร่อง 7. การสร้างเม็ดเลือดแดงบกพร่อง 8. การขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายบกพร่อง พบกันในช่วงความรู้โรคไต โรคไตเรื้อรังแบ่งออกเป็น 5 ระยะตามระดับอัตราการกรองของไต eGFR ระยะที่ 1 มากกว่า 90 มีภาวะไตผิดปกติเช่น มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ แต่อัตราการกรองยังปกติ ระยะที่ 2 60-90 มีภาวะไตผิดปกติเช่น มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ อัตราการกรองลดลงเล็กน้อย ระยะที่ 3A 45-59 อัตราการกรองลดลงเล็กน้อยถึงปานกลาง ระยะที่ 3B 30-44 อัตราการกรองลดลงปานกลางถึงมาก ระยะที่ 4 15-29 อัตราการกรองลดลงมาก ระยะที่ 5 น้อยกว่า 15 ไตวายระยะสุดท้าย ถ้าไม่อยากฟอกไตตลอดชีวิตต้องปฏิบัติตัวอย่างไร มาฟังกันเลย
7สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานเค็มมากเกินไปครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ข้อนะครับสำหรับการกินเค็มมากเกินไปแบบชั่วคราวและ 4 ข้อครับสำหรับการกินเค็มแบบมายาวนานจนเป็นโรคเรื้อรังครับสำหรับ 3 ข้อแรกนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือมีภาวะ บวมน้ำครับซึ่งภาวะบวมน้ำเนี่ยก็เกิดจากเมื่อเราทานเกลือเข้าไปในร่างกายเรามากๆครับก็จะทำให้ร่างกายเราบอกว่าเฮ้ยต้องดึงน้ำเข้ามาหน่อยนะ ต้องสงวนน้ำเอาไว้เพราะว่าไม่อย่างนั้นโซเดียมในร่างกายจะสูงและทำให้เราเกิดภาวะชักได้สับสนได้จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ พอเรามีน้ำในร่างกายมากตัวเราก็บวมครับตัวบวมดูยังไงครับนี่เอานิ้วชี้ของท่านครับกดไปที่หน้าแข้งของท่านเมื่อไหร่ก็ตามที่กดปุ๊บแล้วเนื้อของท่านบุ๋มลงไปนะครับชนกับกระดูกหน้าแข้งแล้วดึงมือออกมาดึงนิ้วออกมาและไอ้รอยบุ๋มนั้นเนี่ยยังไม่หดกลับมาเนี่ยเขาเรียกว่าบวมกดบุ๋มแบบนี้อันตรายครับแปลว่าบวมแล้วถ้าท่านปล่อยให้ภาวะนี้เป็นนานๆครับก็จะเริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูงเริ่มมีภาวะไตเสื่อมตามมาจนเกิดไตวายหรือไตเสื่อมเรื้อรังได้นะครับอันนี้ก็อันตรายจริงๆบางท่านก็เป็นโรคหัวใจน้ำท่วมปอดนะครับโอ้โหมากมายนะครับมาต่อกันข้อที่2ครับก็คือภาวะความดันโลหิตสูงขึ้นแบบเฉียบพลัน ถ้าสำหรับคนปกติแล้วเนี่ย จาก ความดันปกติขึ้นแบบเฉียบพลันมันก็อาจจะไม่เป็นอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีความดันสูงอยู่แล้วแล้วขึ้นมากผิดปกติปุ๊บมันทะลุเพดานไปเลยทะลุไปเลยปึ้งแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเส้นเลือดในสมองแตกครับ ถึงกับเสียชีวิตนะครับเบาๆนะครับเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยพิการนะครับขยับมือขยับขาไม่ได้นะครับ ถ้าหนักๆก็ถึงขั้นเสียชีวิตหรือเป็นเจ้าชายนิทรากันไปเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับก็เกิดภาวะหิวน้ำอย่างรุนแรงครับถ้าท่านทานเกลือมากให้นึกถึงภาวะที่ท่าน นั่งดู Netflix ตอนกลางคืนกิน มันฝรั่งอบกรอบที่มีความเค็มหอมมันมากท่านจะกินน้ำอยู่ตลอดเวลาถ้าแค่นี้มันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าท่านทานก่อนนอนนะฮะทานเยอะแล้วพอท่านเข้านอนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับท่านก็ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำตื่นมาปัสสาวะคืนนึงตื่น3รอบตื่น4รอบนะครับทำให้การนอนของท่านมีปัญหาเมื่อการนอนของท่านมีปัญหาทุกอย่างจะมีปัญหาตามมาครับเพราะการนอนคือสิ่งสำคัญของสุขภาพเป็น1ใน3ของชีวิตสำคัญมากๆนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อที่4ถึงข้อที่7ซึ่งเป็นภาวะที่เราทานเกลือมาหรือว่าทานเค็มมาเป็นระยะยาวนานนะครับสำหรับข้อที่4ก็คือมีภาวะความดันสูงแบบเรื้อรังนะครับเนื่องจากการทานเค็มมายาวนานส่งผลให้มีความดันสูงแบบเรื้อรังแล้วความดันสูงแบบเรื้อรังมันมีผลเสียอย่างไร เมื่อมีความดันสูงแบบเรื้อรังครับเส้นเลือดของเราจะเสื่อมลงจะตีบแคบลงจะมีปัญหานะครับเมื่อเส้นเลือดตีบ บริเวณที่เราไปเลี้ยงสมองเป็นไงครับสมองขาดเลือดนะครับพิการเสียชีวิตนะครับเส้นเลือดตีบบริเวณไปเลี้ยงหัวใจหัวใจขาดเลือดนะครับเจ็บปวดหน้าอกทุกข์ทรมานเสียชีวิตนะครับเส้นเลือดไปเลี้ยงมือเท้าตีบเป็นไงครับ แขนขาเน่าโดนตัดมือตัดเท้านะครับอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น ระมัดระวังนะครับต่อมาครับ ข้อที่ 5 ครับ เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ เพราะว่า เชื่อว่าเกลือที่มากเกินไปจะไปทำลายเยื่อหุ้มนะครับ เยื่อเคลือบของกระเพาะอาหาร และทำให้เกิดการอักเสบซ้ำไปซ้ำมานะครับของเยื่อบุกระเพาะอาหารจนเกิดกลายเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นนะครับ ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง 68% เลย ถ้าท่านทานเกลือมากกว่าวันละ 3,000 มิลลิกรัม หรือเทียบกับเกลือ 1 ช้อนชาครึ่งครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ น่ากลัวมากๆ มาต่อกันที่ข้อที่ 6 ครับ ก็คือเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อท่านทานเกลือหรือทานเค็มมากๆเนี่ยเรา บางทีเนี่ยเราก็จะบวมน้ำบ้างเป็นโรคความดันสูงบ้าง ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็กระทำ สิ่งที่แบบเขาเรียกทำให้หัวใจเนี่ยของเราเนี่ยทำงานหนัก พอเราหัวใจเราทำงานหนักก็เป็นไงครับ ก็อาจจะมีภาวะหัวใจวาย หรือหัวใจขาดเลือดได้ ก็ทำให้เป็นโรคหัวใจนะครับ และข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายอันนี้น่ากลัวมากครับ ก็คือไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังจนต้องฟอกไต เนื่องจากไตต้องทำงานหนักในการที่ เขาเรียกว่าเรากินเกลือเข้าไปมาก ต้องการที่จะขับเกลือทิ้งบ้างนะทำงานหนักบ้าง หรือเป็นความดันสูงมายาวนาน เส้นเลือดไปที่ไตก็แย่ลงนะครับ พวกนี้ก็ส่งผลให้ไตวายเรื้อรังและต้องฟอกไต
เมื่อแบ่งกลุ่มอาหารตามชนิดของสารอาหารหลัก จะได้เป็น 5 หมู่อาหารและ 6 หมวดสารอาหาร 1. หมู่ข้าวแป้งจะให้สารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต 2. หมู่เนื้อสัตว์จะให้สารอาหารพวกโปรตีน 3. หมู่ผักจะให้สารอาหารพวกวิตามิน 4. หมู่ผลไม้จะให้สารอาหารพวกเกลือแร่ 5. หมู่ไขมันและน้ำมันจะให้สารอาหารพวกไขมัน 6. จะให้สารอาหารพวกน้ำ โดยจัดทำเป็นรูปธงแขวน แบ่งธงออก 4 ชั้น ชั้นที่ 1 คือ ข้าวแป้ง ชั้นที่ 2 คือ ผักและผลไม้ ชั้นที่ 3 คือเนื้อสัตว์และนม และชั้นที่ 4 คือเกลือ น้ำมัน น้ำตาล คาร์โบไฮเดรต จากแป้ง ข้าว ขนมปัง โปรตีน จากสัตว์ เนื้อสัตว์ ปลา ไข่ขาว ไข่เป็ด ไข่ไก่ จากพืช เต้าหู้แข็ง เต้าหู้ขาวอ่อน น้ำเต้าหู้
ผักและผลไม้สามารถทานได้ปกติ ยกเว้น ลูกยอ ชะเอมเทศ โสม มะเฟือง
ไขมันที่ดีที่สุด คือ ไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวมีโอเมก้า 9 เช่น อะโวคาโด อัลมอนด์ น้ำมันรำข้าว วอลนัท น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง เช่น เครื่องในสัตว์ ไข่แดง เมล็ดถั่ว อาหารที่มีไขมันสูง เช่น อาหารหรือแกงที่ใส่กะทิ ขนมหวาน เค้ก